กี่หลอดคะเนี่ย นะคะ นะ คุณโลบายสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเดย์ Channel นะคะวันนี้เราจะมาทำไฟบนบ้านนะคะ นะคะโอเคโอเคมานี่เรา โอเคโอเคโอเค มานี่เร็ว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  อุ้ยลมไหม
ลมแห้งเลย
สังเกตได้เลยค่ะนะคะลมนะคะเนี่ย ลมแรงมากเลยค่ะ
ก็ยังดอก
โยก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 นะคะ
เอาขาดยังไม่เน็บขาดยังไม่เน็บ
ดอกไม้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 เนี่ย อ๋อ กี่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 
ใส่สันต้องใส่เนาะ
หุ่นพี่เพชรไหม มันเป็นผู้เบาสมหน่อยนะเบื้องหลังเนาะโอ้ยหุ่นไหม <laughs> ดีเดเน็บในหุ่นนะโอ้ย
เอาเสียเขาในเนาะที่พวก
<laughs> เสียวอะไรนะสิโบดเนี่ย มันน่ะเน็บในอีกเนี่ย
เอาคนเรียบร้อยเนาะ
<laughs> คนเรียบร้อย
ไปใช้ต้องเสียเขาในแล้วเนาะเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะคุณโสภิตนะคะ
ยืนสมบาทเนี่ย
วันนี้ผู้กำกับไม่อยู่นะคะสบาย <laughs> สวัสดีค่ะคุณลิงค่ะ I love you มาเลยนะคะ
ผู้ใดสิเก็บต้องต่อเที่ยวเด้อ เสียเขาในเด้อเนี่ย
<laughs>
จองขามปีหมดเด้อ
เสือเขาในเพจจีต้องต่อคิวเดฟซีเด้อนะคะเอามา
จองขามปีเด้อเจ้า เห็นว่ายังเปลี่ยนเลือกเด้อ แล้วเขาสิเลี้ยง
<laughs>
โอ้
ว้าลมนะ ลมแรงมากเลยค่ะนะคะอยู่บนบ้านยิ่งลมแรงนะคะ FC นะคะ
ตายไป
เอาของนอนยาวตัวนี้มันนอนยาวไหมวะ ตัดออกอีก ยาว แต่ไม่ต้อง
กิ๊ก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  โอเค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  มันเป็นตุน <laughs> อยากกันยุงมาใส่ <laughs> โอเคอุ้มก่อนอุ้มหน่อย ไม่ ไม่โตไม่โต ผับสามสลึงนะคะ <coughs> โอ้ยเนาะนะคะเครื่องมือเครื่องดนตรีนะคะทุกอย่างนะคะ ครบเซตเลยค่ะบนบ้านนะคะมีหมดเลยเนาะนะคะมีกระดงกระด้งด้วยมีไซด้วย <chuckles> อืม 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 อืมแมนแมนแมน นะคะ คุณสุภาสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะมาได้กินขนมจีบว่าซั่นเข้าเซเว่นนะบ่จะกินขนมจีบนะคะ อะ <chuckles> กำลังมักยอกเลยตอนนี้ แหมนะคะ ขอบคุณค่ะพี่อ้อสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีคุณสาวรด้วยค่ะนะคะอีกรอบเนาะนะคะคุณสิรินะคะขอบคุณมากๆค่ะป้าเล็กเนาะนะคะกดไลค์ให้แล้วนะลูกนะคะ วันนี้เราจะมาทำไฟนะคะช่วยพี่เพชรนะคะบนบ้านโอ้ยเมืองแน่โกกีกระเล่นตามขากล้องแห้งหลายอีหลี <chuckles>
เปิดจังไดบัตรคือบ่ อ๋อเดี๋ยว อ๋อเขาเสียบมันติดเลยมันบ่ไฟนะ
อ่า
นี่เฮาไว้ใส่
นะคะอยากกินมาม่า <chuckles> พี่ดำ <chuckles>
ใช่แล้ว
โอ้ยนอนนะคะขอบคุณค่ะคนอีสานชาแนลนะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะคุณยุพดีขอบคุณมากๆค่ะนะคะ คุณ FC ทุกท่านเลยเด้อนะคะ
แล่นรถมาจาก
ก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าใส่โครงไก่ให้เนาะ
ไปจังได๋
ใส่โครงไก่ก็เห็นแต่ต้มเส้นนั่นแหล้ว
ไป
<chuckles> กำลังดื้อ อืม <chuckles> ลูกสาวส่ำน้อย <chuckles> เรียบร้อย จับไปแล้ว แล้ว นะคะ
โอ้ย
ต้มเส้นก็มีต้มเส้นตัว อันนี้มีครบไหมคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะขอบคุณคุณลิงด้วยค่ะนะคะ
แขนเข้ามาจะใส่
นี่จะเป็นการติดตั้งไฟนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ
เดินระบบไฟใหม่จ้า
เดินระบบไฟใหม่นะคะเนาะนะคะ
ผัดสามสลึง
เปิดคู่มือมันนี่พับเนี่ย
เปิดแย่งละ
อ้าวนะคะ
โจะโจะ
บริเวณน้ำก็บ่ได้เนาะขอบคุณค่ะคุณป้าเล็กค่ะเออ
โอ้ยต้องเรียนน้ำเด้อ
คือกำลังอันนั้นไหมขั้นแขวไหม ขั้นแขวจะกัดไปเบิดเลย
กำลังเอาใจงาน นั่นนะหยอกเล่นได้เบิดเออ
นะคะ จากไต้หวันหรือเปล่านะคะกดให้แล้วนะจ๊ะ ไปสกลก่อนจ้าตามสามสลึงขอบคุณมากค่ะนะคะ ขอบคุณคุณนิชนันค่ะนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะนะคะ อย่าลบใจมาดันออกเด้อนะคะ <laughs> เออ อันนี้เราเหลือติดตั้งแคนนะคะ
เราจะได้ไม่ขาดแคลน
เราจะได้ไม่ขาดแคลนนะคะแคนเยอะมากค่ะที่นี่นะคะแคนเยอะจริงๆค่ะนะคะ หนึ่งสองเป่าได้บ่เนี่ย เป่าได้อยู่เนาะ
ที่ไม่ได้อยู่วะ
ได้
แขนเป่าก็หักอ่ะ
นะคะ เขียวเหลี่ยมเพิ่งยังเนี่ย เจ็บ
ก็เลยเรียกว่าเจ้าอยู่นี่
<coughs> แล้วละเดียว อ๋อแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไป เดี๋ยวดีๆจะไปซื้อแคนมาอยู่
มาอย่าง
บ่ได้ขาดแคน
<laughs>